สรุปผลการแข่งขัน เกาหลีใต้ชนะโปรตุเกสไป 2 ประตูต่อ 1 ทำให้เกาหลีใต้ผ่านเข้ารอบ และอีกคู่ครับ กาน่าแพ้อุรุกวัย 2 ประตูต่อ 0 โปรตุเกสเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม เกาหลีใต้ในฐานะรองแชมป์กลุ่ม มี 4 แต้ม อุรุกวัยก็มี 4 แต้ม แต่ว่าลูกได้แพ้เกาหลีใต้ เกาหลีใต้ได้ 4 เสีย 4 อุรุกวัยได้ 2 เสีย 2 ทำให้เกาหลีใต้ได้ผ่านเข้ารอบครับ อุรุกวัยยิงไม่ได้ ถ้าอุรุกวัยยิง 3-0 อุรุกวัยก็จะผ่านเข้ารอบครับ ลูกได้เสียจะดีกว่า อันนี้ลูกได้เสียเท่ากันแต่ประตูได้เกาหลีใต้มากกว่า เลยทำให้อุรุกวัยตกรอบไป เกาหลีใต้ลูกได้เยอะกว่าครับ